สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen และเรากลับมากันอีกครั้งกับ Five Nights at Freddy's 2 นะครับหลังจากที่ผมรู้สึกคาใจมากว่าผมจะผ่าน night ที่ 4 ไปได้หรือไม่ ผมก็รู้สึกว่า ผมอยากลองอีกสักตั้งหนึ่งเอานะ ลองเอาให้มันจบไปสักที มันมีทั้งหมดด้วยกัน 10 ตัว และมีคนบอกผมในคอมเมนต์ด้วยว่ามีอีกตัวหนึ่งเป็น Golden Freddy นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอมันหรือเปล่า แต่ว่า เอาเป็นว่าเราจะผ่านมันไปด้วยกันแล้วกันเนาะคืนที่ 4 เที่ยงคืน let's go ไม่ได้กู
Hello, hello.
Hello
Hey there, night four. I told you you'd get the hang of it.
คืน 4 แล้ว
Okay, so just to update you, there's been somewhat of an investigation going on. We may end up having to close for a few days. I don't know. I want to emphasize, though, that it's really just a precaution. Fazbear Entertainment denies any wrongdoing. These things happen sometimes. It'll all get sorted out in a few days. Just keep an eye on things, and I'll keep you posted. Just as a side note, though, try to avoid eye contact with any of the animatronics tonight if you can.
กรุณาหลบเลี่ยง สายตาจาก พวก
Someone may have tampered with their facial recognition systems.
หุ่นด้วย
We're not sure.
โอเค เรา คุยกันไปแล้วคืนที่แล้วนี่หว่าอันประโยคนี้
But the characters have been acting very unusual, almost aggressive toward the staff.
โอ เค เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
They interact with kids just fine, but when they encounter an adult, they just
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว แมงเกิลก็อยู่แสด
stare. Anyway, hang tight. It'll all pass. Good night.
Good night โอเค คุณยามก็บอกว่าเรามีการเหมือนแบบว่ามีการสืบสวนเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่อง Fazbear แต่ก็บอกว่า Fazbear ขอปฏิเสธทุกอย่างที่เป็นคำโกหกว่าเราเป็นบริษัทที่ปลอดภัยและไม่ได้ก่อเหตุใดๆทั้งสิ้น อย่าไปเชื่อมัน อย่าไปเชื่อพวกตำรวจ เดี๋ยว 2-3 วันมันก็หายไปเอง โอเค โอเค นี่เป็นเรื่องวงในมากๆเลยครัชเดี๋ยวฟ็อกซี่อีกแล้ว มึงโผล่มาบ่อยไปนะมึงโผล่มาบ่อยไปนะ แมงเกิลอยู่นี่ หมุนหมุนหมุน ชิบหาย เปิดไฟ เปิดไฟ เอาหน้ามันเข้ามาในห้องกูแล้วหรือเปล่าเนี่ย ไม่นะ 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 แมงเกิลมาแล้วนี่หว่าไอ้สัส ตายแน่ๆ ตายแน่ๆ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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้วตีสองตายแล้วไม่ต้องหัวลอยย้อกูขนาดนั้นก็ได้ไอ้ บอยบอย สัตว์ แซด ฟ็อกซี่ฆ่ากูเหอะ ฟ็อกซี่ฆ่ากู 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 น้ำตาไหลมาก โอเค โอเคไม่เล่นละไม่เล่นไม่เล่นตั้งสติตั้งสติตั้งสติฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง ตั้งสติ ฟังเสียงทุกอย่างจะปลอดภัยหวังว่านะ Oh no ไฮพอง ชิบหายแล้วแมงเกิลอยู่ในห้องกู ไม่รอดว่ะ ไม่รอดแน่ๆเลยว่ะ ไม่รอดจริงๆแล้วแหละ ดูหน้ามันสิ มันไม่ยอม มันจะตั้งสติกับที่อะไรได้วะคือแบบ ภาคแรกกูแค่กูคอยดูเฟดดี้ตัวเดียวกูก็เหนื่อยแล้วอะแล้วดูฟ็อกซี่อีกตัวกูก็เหนื่อยชิบหายแล้วภาคนี้แบบ เหี้ย กูต้องหมุนกล่องอีก กลายเป็นอีตัวร้ายไม่ใช่3ตัวนี้ว่ะ <laughs> แม่งเป็นตัวภาคก่อนทั้งนั้นเลยขอบคุณมากอีสัตว์ ตั้งจิตให้สงบ เข้าถึงพลังแห่งธรรมชาติ ดิน น้ำ ไม่ใช่ ไม่ทันอีกแล้วอ่ะ ถ้าจะเล่นกูขนาดนี้นะลอง โอเคครับ หลังจากที่ผมไปอ่าน Tips and Tricks เพิ่มมานิดนึง ผมปรากฏว่าผมรู้สึกว่าผมกำลังทำอะไรผิดพลาดไปหลายอย่างเช่นกันนะครับ เราจะมาลองกันใหม่ดูว่ามันจะ work หรือเปล่า โอเค สิ่งที่ผมต้องทำไม่ใช่มองหา Balloon Boy และ Mangle ในช่องลม แต่ผมต้องดูตอนที่มันโผล่มาตรงปากทางช่องลมแทน เพราะฉะนั้นเราจะกดไลค์กันมากขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิด Mangle อยู่ตรงกลางหอเราก็จะ เอ้ย อยู่ตรงกลางห้องโถงเราก็จะยิง flashlight ใส่มัน เหมือนฟ็อกซี่ หวังว่ามันจะ work นะ โอเค เฮ้ยลืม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  ลืมไปนี่ตลอดเลยแม่งไม่เอา ไม่เอาฮัลโหลไม่เอาอาจารย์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 สวัสดี มึงอยู่นี่ นี่เพิ่งตีหนึ่งแบตกูหายไปก้อนหนึ่งแล้ว กูใช้มานาเยอะไป กูใช้มานาเยอะไป ไม่มอง ไม่มองหน้ามึง โอเค โอเค work ว่ะ work โอเค ได้ได้ได้ยิง Holy Light ใส่ Holy Light Holy Light เฮ้ยรู้เปล่า โอเค กูปลอดภัยอยู่ มั้งนะ อีสัตว์ ไม่ทัน โอ้พอกูจัดการกับอีก3ตัว กูเจออีตัวหาที่แทนเนี่ยคืออะไรเนี่ย โอ้ย นี่มันยากกว่า music game เข้าใจไหมนี่มันยากกว่า music game มึงต้องตั้งสติ มึงต้องตั้งจังหวะมึงต้อง new type <laughs> มึงต้องไปละพัดลม เรามาคุยกันดีกว่าไหม พัดลม นายเนี่ย ไปหาเพื่อนมาเพิ่มทำไม เราไม่เข้าใจเลยว่าทำไมนายต้องการทำกับเราอย่างนี้ นายต้องการอะไรจากเรา เราอยากจะเข้าใจนายให้มากขึ้น แต่ทำไมนายทำกับเราอย่างนี้ นายช่างเป็นเพื่อนที่ดีเสียเหลือเกิน Hello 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 เล่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เยี่ยม โอเคมันยังไม่มามันยังไม่มา มันยังไม่มา มาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ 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 ไม่มอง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  โอเคกูส่องไฟแล้วนะกูส่องไฟแล้วนะกูส่องไฟแล้วนะ เฮ้ย Double Holy Light ชิบหายละ Holy Light กูหมด แมงเกิลหาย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  ใครมาใครมาใครมา ใครมาใครมาใครมา บอนนี่จะปิดกล้องกูหรือไม่ บอนนี่จะปิดกล้องกูหรือไม่กระต่ายจะปิดกล้องกูหรือไม่ กระต่ายจะปิดกล้องกูหรือไม่กลับไปเดี๋ยวนี้นะกลับไปเดี๋ยวนี้กลับไปเดี๋ยวนี้ กลับไป แมงเกิลอยู่ในห้องนี้เหรอ ไม่มองไม่มอง ไม่มอง คือมึงดักจังหวะกันตรงไหมป่ะแมงเกิลโผล่มาแมงเกิลไปบอลลูนบอยมาบอลลูนบอยไปแม่งกูไม่มีเวลากดไฟฉายเลยไอ้สัตว์ มึงเนี่ยตัวดีเลย มึงอะตัวดีของภาคนี้เลย ภาค2เขาไม่ได้จ้างมึงมาเลยด้วยซ้ำ บุแซ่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 แม่งเสียงแมงเกิลปีนเหมือนตำส้มตำไงไม่รู้อะ Double Foxy Double Kill Double Holy Light ปะปะ มึงอย่าทำให้กูเปลืองมานาไปกว่านี้ได้ไหม กลับบ้านไป ฮ่ามึงเรียกเพื่อนไปด้วยขอบคุณ กูไม่ได้ปัดจัดปาร์ตี้น้ำชาที่นี่นะสัตว์ ทันปะวะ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  ทันไว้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  ชิบหายชิบหายชิบหาย เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  ใจเย็นใจเย็น calm down calm down ระหว่างนี้แหละระหว่างนี้แหละ ไม่ทันนะ ไอ้ห่ากูเกือบผ่านแล้วอะ กูถึงตี 4แล้วอะ กูเสียเวลาอัดเกมนี้มานานมากแล้วเนี่ยเพื่อตอนเดียวเนี่ยคืออะไรเนี่ยแม่ง กูไม่เข้าใจเทคโนโลยีของแมงเกิลเลยกับฟ็อกซี่นะอ้าแสบตาอ้าวกูไปดีกว่า มันใช่เหรอวะ อ้าแสบตากูไม่ฆ่ามันแล้ว แต่กูจะอยู่ต่อไป เหี้ย ทันไหมวะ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  อ้าวไม่ กูพาไปนิดเดียวเอง ทันไหมวะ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  กูไม่ไหวกันได้ อะไรวะ WASD เฮ้ย นี่ อุ้ย ฮะ อะไร ฮะ เดี๋ยว What ไม่ นายทำอะไร กลับมาเดี๋ยวนี้นะ เฮ้ยนี่ไอ้ นี่ กูจะทันมึงอยู่แล้วอะ อุ้ย ของขวัญ หรือนั่นคือเนื้อเรื่องด้านหลัง ความเป็นจริงในเฟดดี้ ใครที่สนใจไปอ่านวิกิเพิ่มแล้วกันแต่ที่กูดูกูแบบฮะเฟดดี้ไล่ตาม ฆาตกรเหรอ คือเอาจริงๆนะตอนนี้กูอยากไปเล่นเกมอื่นมากเลย <laughs> มันให้ความรู้สึกแบบทำไมกูต้องมานั่ง แล้วกูโกรธมากเลยทำไมกูแพ้มาอีกกระต่ายอีกแล้ววะ ไม่ทำไมอ่ะทำไม เมื่อกี้กดไม่ติดอ่ะทำไมวะทำไม หันขวาแล้วก็หันซ้ายแล้วก็หันขวาแล้วก็หมุนเพลงแล้วก็หันไป ดูอะไรดี เฮ้ยคือบอกตรงกูเครียดมากเครียดแบบเครียด เครียดเยี่ยๆเลยแบบ พวกมึงจะมากันเยอะไปมา มึงให้ครูกูอีกไอสัตว์ กระต่ายเหี้ยกระต่ายเหี้ยกระต่ายเหี้ย เอ้าทำไมไม่ไปอ่ะ ฮะมันปล่อยให้กู yes แม่ yes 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 รอก่อนอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้กูเถอะนะให้กู เถอะนะ ทำไมวะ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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แฮนด์สแมนตีห้าแล้ว ไอ้กู ไอ้กูไอ้กระต่ายเหี้ยอีกแล้ว กูเล่นมาชั่วโมงหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยกูไม่สนใจแล้วกู เฮ้ย มึง มาไม่อะไรอะไรอะไร มึงเป็นใคร ทำไมตามึงขาวขึ้นเรื่อยๆทำไมภาพมึงชัดขึ้นเรื่อยๆ Oh no It's me คืนสุดท้ายแล้ว ขอดูนิดนึงแล้วกัน สักตาก็ได้อะ กรีน
Hello, hello.
ฮัลโหลฮัล โหล
Hey, good job, night five. Hey,
คืน5แล้ว
keep a close eye on things tonight, okay? From what I understand, the building is on lockdown. No one is allowed in or out, especially concerning any previous employees. When we get it all sorted out, we may move you to the day shift. A position just became available. We don't have a replacement for your shift yet, but we're working on it. We're going to try to contact the original restaurant owner. I think the name of the place was Fredbear's Family Diner or something like that. It closed for years, though.
อ่าฮะ
I doubt we'll be able to track anybody down. So just get through one more night. Hang in there. Good night.
เขาบอกว่าเขาจะย้ายเราไปที่อื่นให้ว่าเกิดผ่านคืนนี้ไม่ได้นะครับ ดีใจจังเลย Hang in there one more night. Hang in there one more night. We're gonna move to somewhere else, okay? Hang in there one more night. แต่เขาบอกว่าเรายังเขายังหา เหมือนแบบ กะตอนช่วงกลางวันให้เราไม่ได้ อาจจะต้องไปทำกะกลางคืนที่อื่นต่อ แต่ก็กูเอ้ย หรือว่าที่กูเคยอ่านมันจะจริงวะ เขาบอกว่าเฟดดี้ภาค2เป็นเหมือน อดีตของเฟดดี้ภาคแรกอีกทีนึง ไม่ทันแน่ๆเลย กระต่ายเฮียนี่อีกแล้ว ช่างแม่งกูไม่สนแล้วกูผ่านคืน4แล้วกูเดี๋ยวกูค่อยคืน5ต่อไป bye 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 Like Favorite Share ถ้าชอบแล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ โอเคกระต่ายไปแล้ว